อ่ะก็สวัสดีนะครับ วันนี้ มาลองเกมใหม่กันนะครับผมของค่าย พี จี นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วกับเทพนักปั่นนะครับ วันนี้มาลองเกมใหม่ของค่าย พี จี นะครับ เป็นเกมกำนันสาวนะครับผมเห็นเขาบอกตอนนี้กำลัง กำลังวิ่งเลยกำลังวิ่งเลยเลยจัดมาสักหน่อยนะฮะเขาบอกตอนนี้กำลังวิ่งดีนะครับ เป็นเกมอ่า กำนันสาวนะฮะถึงไหนมาลองนะครับ วันนี้ทุนมานะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน เค นะฮะ ดูดิวันนี้จะหวดหรือจะเป็นยังไง <laughs> เจอกันหน่อยนะฮะวันนี้นะ จัดไปครับผมกับทุน ยี่สิบ เค นะครับ เหมือนเดิม สวยครับผมคูณสองลงมาครับผม โอ้โห คูณไหลๆนั่งอย่างนี้ครับ คูณไหลๆหน่อย สวยครับผม วิ่ รางวัลก้อนโตมาเลยครับผมช็อตแรกกับเกมใหม่นะครับผมกำนันสาวนะ จัดไปครับวันนี้นะฮะกำนันสาวนะฮะ ไปครับผม ทุนมา ยี่สิบ เค ลงไหลๆครับผม ลงไหลตลอดแบบนี้ก็สวยดีครับผม เดินหน้าหน่อยเลิกแล้วนะ สวยครับ โอ้โห เก้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะฮะช็อตนี้ โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม บาทครับ สวยงามตามท้องเรื่องจัดไปครับไหลๆนะฮะ อือหือ อื้อหือ โอ้โหคูณสี่เต็มแผงครับวันนี้สงสัยจะจับเร็ววิช็อตเดียว อื้อหือ โอ้โหรางวัลก้อนโตเมกะมาตลอดนี้ก็เอาเรื่องสิครับผมแหมเล่นอย่างนี้ค่อยยิ้มได้หน่อยนะฮะ อื้อหือ scatter แล้วครับผมสามตัว โอ้โหไม่เข้าอ่าฮะเรียบร้อยครับผม scatter นะครับมา จัดไปครับไหลๆโอ้โหช็อตนี้ สงสัยจะได้เลิกเร็วนะครับวันนี้นะครับนะ สงสัยจะได้เลิกเร็วนะครับนะวันนี้นะ คุณหือ โอ้เกลือยาวเลยสวยคูณแปดอีกแล้วครับ คูณสิบหกลงเปล่าโอ้โหกลับมาคูณแปด โอ้โห เกมใหม่นี่มันคูณสวยงามจริงๆมันคูณสวยงามจริงๆอย่างนี้ต้องเลิกแล้วครับผม สงสัยต้องเปลี่ยนเกมนะครับรางวัลก้อนโตสามทีติดแล้วนะครับโหอะไรกันขนาดนั้น สงสัยจะต้องเลิกแล้วครับ อือหือ โอ้โหรางวัลก้อนโตติดๆอย่างนี้สงสัยต้องพอก่อนนะครับผม สงสัยต้องพอก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหวดเกมอื่นกันก่อนดีกว่าพักเบรกสักครู่นะฮะ ไปต่อครับผมหลายๆต่อครับหลายๆต่อเห็นชัดนะครับผม ลงอย่างต่อเนื่อง แต่ปกตินะครับเกมใหม่นะฮะก็น่าจะไป test test กันนะครับผม เกมใหม่ยังไงก็ต้องลองนะฮะ โอ้ คูณแปดตลอดนะฮะสวยสวยสวยครับผมจะ สิบเค แล้วนะครับ โอ้โหแตกนี้ก็สนุกดิ scatter ต่อเนื่อง หรือเปล่าโอ้โห โอ้ว้าว นึกว่าจะแตกในต่อนะฮะโอ้โห สวยครับ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ ไปต่อครับผม อือหือ ก็มาลองเกมใหม่ค่าย พี จี กันนะครับนะ เอา scatter เข้าอีกแล้วครับโอ้โหเกมใหม่มันเข้าดีอย่างนี้นี่เอง ผมนี่งึดเลยผมนี่งึดเลย อือหือ โอ้โหวายไม่ลงนะเอแถวสองไม่มาเอแถวสองมานะสวยเลย เข้ามาครับเกมใหม่ค่าย พี จี นะฮะรู้ๆกันอยู่นะครับ คูณแปดอีกแล้วนะโอ้โหช็อตนี้สามร้อยยี่สิบงามครับผม โอ้โหสามร้อยหกสิบบาทนะฮะช็อตนี้สวย ไหลไปเรื่อยนะครับวันนี้ไหลไปเรื่อยนะฮะเกมใหม่นะครับหวดเกมเดียวยาวๆกันไปเลยนะครับวันนี้ ไม่ไหลแล้วครับ อ่าได้อยู่ สวยคูณสองสามสิบช็อตนี้งาม ไหลหน่อยต้องไหลหน่อย วายสวยดิคูณสองมายี่สิบแปดนะครับ กำไร หกสิบสวยยัดมาอีกแปดสิบสี่ยัดอีกโอ้โห สวยดิช็อตนี้ปั่นมาเท่าไหร่โอ้โหสวย มาครับ อือหือ scatter เรียบร้อยครับเข้า free game อีกแล้วนะฮะ เข้า free game อีกแล้วนะครับนะ จัดไปคูณคูณแปด อือหือ ไม่ลองก็ต้องลองเข้า feature เพิ่มเข้ามาอีกสวยดิ สิบเก้า free game สิบเก้าหมุนจัดไปสวยๆ สวยๆนะครับนะ วันนี้ก็มาเอานะครับเวลาน้อยซัดสักครึ่งชั่วโมง อุ้ยดอกนี้ สวยครับ เจ็ดร้อยสี่บาท ไหลยาวๆครับวันนี้ถ้าเกมไหลนะยังไงเกมใหม่ยังไงก็น่ารองนะครับน่าลองนะฮะเกมใหม่นะฮะ แนะนำเพื่อนๆเลยครับผม ยัดโอ้โหสิบหกคูณสามสองเปล่าโอ้โหไม่ลง คูณสามสองลงนี่บันเทิงเลยนะ บันเทิงเลยนะ สามร้อยสี่สิบแปด จัดไปต่อครับวันนี้ไหลยาวๆนะฮะวันนี้ไหลยาวๆแล้ววันนี้บวก สิบ เค แล้วขอบายก่อนนะครับขอเป็นไลค์สั้นๆสักหนึ่งไลค์นะฮะ รางวัลก้อนโตอีกแล้วครับ ฟีเจอร์นี้ได้มาเท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก บาทนะ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก กับหมุน นี้แตกนอกอย่างเดียวเลยนะครับผม ดัดอีกแล้ว โอ้โหอะไรจะปานนี้วะเจออย่างนี้ทุกวันนะครับรักตายเลยนะฮะ เจออย่างนี้ทุกวันนะครับรักตายเลยนะครับนะ โอ้โห สวยครับ อือหือ อือหือ โอ้โหคูณสวยๆแบบนี้นะครับช็อตนี้ มาเท่าไหร่ฮะ สามร้อยสี่สิบแปดนะครับ จบ ฟรีเกมนี้น่าจะฟันมา สองพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทนะฮะได้มา สองพัน อ้าวโอ้ยอย่าบอกนะฮะอย่าบอกนะฮะต่ออีก ต่ออีกหรือเปล่าโอ้ย โอ้ยตัวเดียวไม่ลง โอ้วันนี้ happy มากเลยครับวันนี้ฟันฟันยับเลยฮะ สวยหูย สวยดิช็อตนี้ โอ้ยห้าสิบหมุนนี่ก็พอแล้ว เกินจริงแล้วแบบนี้ สวยงามครับ สอนนี้บอกกันเลยนะครับ สามสิบ เค ผมขอพอนะฮะขอจบไลฟ์เลยนะฮะ พอเลยครับ ไม่ต้องขยับแล้วครับตัวคูณลงดีๆอย่างนี้ไม่ต้องขยับแล้ว มาหนึ่ง หนึ่งโอ้โหไม่ลง scatter ไม่ลงว่ะ มาหน่อย เรียบร้อยครับผมเข้า feature อีกแล้วนะครับช็อตนี้เดี๋ยวขอพอเลยนะครับปีสุดท้ายนี่เดี๋ยวขอพอเลยนะฮะ คูณแปดเหมือนเดิมนะครับ ปีนี้ต้องจบไลฟ์แล้วไลฟ์ต่อไม่อยู่ไม่พอได้ต่อไม่ไหวแล้วนะ ยังไงเดี๋ยวขอจบไลฟ์นะครับฟีดนี้นะฮะ พอหายไลฟ์ไปคนดูหายเลยนะครับ โอ้โหโซเพิ่มอีกแล้วอีกสิบหมุน เพิ่มอีกสิบหมุนไป งามๆ ตัวคูณนี่มันลงลงสะใจดีเสือจริงๆโอ้โห ตัวคูณนี่ลงสะใจมากๆเลยนะครับลงสะใจมากๆเลย ลงอีกแล้วดูดิ ลงอีกแล้ว โอ้โหเคแถวแรกไม่มานะ เคแถวแรกมาเอาเรื่อง โอ้คูณแปด อุ้ยนี่มันจะต่อ free spin ยาวๆเลยเหรอเนี่ย จะตอบ free spin ให้ยาวๆเลยเหรอครับเนี่ย ช็อตนี้น่าจะได้น้อยนะ โอ้แต่เกมใหม่นี่ถือว่าแจกเลยนะครับ พี จี นะครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลองก็ ต้องไปลองแล้วนะครับผมแนะนำเลยนะฮะตอนนี้อัตราเกมนี่หรือว่าคนเล่นน้อยก็ไม่รู้เพราะว่าบางค่ายยังไม่ได้มีนะไม่ได้มีทุกค่ายนะ ไม่ได้มีทุกค่ายไม่ได้มีทุกเว็บนะครับเกมดีๆแบบนี้นะครับนะ นี่แค่แวะเข้ามาชิม โอเคครับยังไงวันนี้พอดีกว่า เดี๋ยวขอขออีกหน่อยนึงฮะ ขอให้ เรียบร้อยครับช็อตนี้พอดีกว่าครับ พอดีกว่านะครับวันนี้นะครับ สิบ เค เบาๆนะฮะ ประทับใจครับและเกมไหลเกมดีนะครับกำนันสาว ไว้เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับผมในไลฟ์หน้าดีกว่านะครับไลฟ์นี้พอก่อนนะครับได้เร็วนะฮะไม่ต่อนะฮะเลิก ยังไงตรงนี้ต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ